ปาดตัวครับดอกนี้สุดยอดเลยดอกนี้ก็แดงแกะอยู่ครับอันนี้เขาคู่ครับ เคยเคยเห็นอยู่บ่ครับแบบนี้ครับ ปาดตัวครับ ปาดตัวพี่น้องอีพออีแม่เฮ็ดเผิงหวานครับว่ามันสองว่าแมนครับสามหมุนครับ ปาดตัวครับพี่น้อง เฮ็ดเผิงดำครับพอดีแกงครับ เอ้ยทั้งหน้ามีสองดอกครับ สองดอกเลยครับเอ้ย ลักษณะของเพิ่นครับพี่น้องที่ล่ะ เกิดขึ้นมาแต่ว่าหากใหม่เพิ่น อันเนี้ย สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบสองเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พิกัดนั่นก็คือป่าโนนทองหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทริยอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเฮาครับพ่อพี่น้องคืออยู่วังบากครับมาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องมาอยู่ในวังบากนี่สิไปเฮ็ดยังเกิดบ่เฮาได้เก็บแน่และเสียหมานบ่ครับ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ผมดอกแรกแหกหมานครับไปเห็ดแดงกอหนาครับ ดอกงามกว่านั้นเลยพ่อนะ เฮ้ย ปาดตัวครับดอกนี้สุดยอดเลยครับมีอยู่หลายดอกอยู่ครับ ว่าแต่สิบ่เกิดครับฝนเล็งแห้งครับเอาเหลือ ปาดตัวครับบางทีละครับ กำลังพอดีเลยครับ ทีละครับ พอดีแกงเลย เห็ดขอแดงแกงหวานครับตั้งน้ำอีกครับ อันนี้ฝังในดินอยู่ครับ อือ นี่แหละครับ ลุ้นครับว่าสิมันบ่ครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็แดงแกะอยู่ครับ กำลังพอดีแกงดีแล้วครับสำนัก อันนี้เขาคู่ครับ ดอก หน่อยก็เบิกต่อตอนขึ้นครับว้าบ่เคยเห็นนะครับแบบนี้ มึงทีละครับ เคยเคยเห็นอยู่บ่ครับแบบนี้ครับ เก็บเห็ดนี่กำลังมาพอเด้อครับสองดอกต่อกันขึ้นขึ้นนี่ เออดอกนี่ครับ ทีละครับ งามขนาดเลยครับ บ่ได้เก็บเห็ดมาหลายมือครับเพื่อนพี่น้องแม่บ่สบายแล้วทายท้อง แล้วท้องเสีย แล้วก็ไปงานขาวดำน้ำครับ ตุนตัวครับ ปาตัวครับ สองดอกเลยครับกำลังพอดีเก่งเลยครับนี่ อือปุ่นนะครับมึงดีละ ดอกตูมก็มีครับ ก้อยก็ หนุ่มดีเด้อครับพ่อพี่น้อง หอยแล้วครับยังอยู่ครึ่งหนึ่งครับสกอร์เพิ่น ทีละครับ ใส่แมงบงคือดึกเอานะครับ สองดอกแล้วครับกำลังพอดีแกงเลยครับ ทางขางมีอีกสองดอกครับ เออ ดอกงามขนาดนี้ครับ แต่ยังอยู่ครึ่งหนึ่งครับ ผมยังกับดอกมันแข็งดีอยู่ครับ ฝนมันเล็งคักหลายครับพ่อพี่น้องตกแห้ง ทั้งหาดอกตูมมันครับ นี่ก็ดอกตุ้มตูงามๆนะครับไม่อยากเคลียร์แห้งครับพี่น้องยันไป เห็ดระบบนิเวศมันเสียหายครับ ดอกงามดีครับ สองดอกครับพี่น้อง ตัวนี้ปิ่งป้นครับ หยาดหยาดลูกบงกือครับพี่น้อง ปิ่งป้นได้ครับซ้ำนี่ดอกยังแข็งจะถอดอยู่ครับบางทีละ ดอกก็งามกันครับนี่นี่ เสียที่แต่เพิ่นเกิดห่างครับซ้ำสิพอครับดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ได้เก็บเพชรให้พ่อพี่น้องเบิ่งหลายมือแล้วครับ ปล่อยแล้วครับดอกตุ้มตู้งามเลยครับ สุดยอดเลยครับ บ่ได้มาเก็บเพชร หลายมื้อวันก็ทั้งแม่บ่สบายแน่แล้วก็เจ้าของก็ทั้งเฮ็ดทั้งกอยทั้งลงเสือเฮ็ดแน่แล้วก็ปลูกต้นไม้นำครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับปลูกต้นไม้ก็ได้ ป้าดพ่อพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮ็ดเผิงหวานครับ นี่แหละครับ ว่าแต่สิดอกใหญ่ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศครับไทยเฮาก็บ่แพ้กันเด้อครับขนาดสกอร์เพิ่นเหลือ ออกไปน้อยหนึงครับนี่ มันซ่อนเก่งเลยครับพ่อพี่น้องสุดยอดเลยครับ เออพุ่นน่ะ ลุ้นต่อครับว่าสิพออีกบ่ครับ ตามด้วยเฮ็ดตรงน้ำฝนครับ กำลังพอดีแกงนะครับทำนี่ครับ ครับดอกงามขนาดเลย ทางขางมีอีกครับ งามเหมือนกันครับพอดีแกงนะครับทำนี่ก็ได้ เอาไปหมกไปถอดได้เบิดเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดตรงน้ำฝนรสชาติเพิ่นสิหวานครับบาง ท้องถิ่นเพิ่นก็เอิ้นเฮ็ดเผาครับ เห็ดแดงก็นะครับว่าแต่สิบ่พออีกครับ ย่างจนขาล่ะ ดอกงามขนาดพอดีแกงครับยำกรุบกรุบดีขนาดครับหวานหอมดีครับทำ เห็ดเผึ่งเหลืองครับ นี่ต่อคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ที่ละครับดอกงามงามใต้สกอเพิ่น เพิ่นที่แกงนี่ที่นุ่มดีขนาดนะครับ เห็ดเผึ่งหวาน มันเห็ดเห็ดเผึ่งเหลืองครับเอื้อนพิษอยู่เลยครับ นี่ก็ ดอกตุ้มตูมันงามเข้ามาทุกเที่ยวเขาก็ได้มัดเก็บอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าตั้งกล้องอาจจะตั้งยากแน่ครับพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในที่สั้นแห้ง นี่แหละครับ ดอกงามๆครับผมนะ แต่สกอวันนี้ เป็นตัวครับพอสิพออีกบ่ครับเห็ดเกิดห้างแห้งครับ ปล่อยเลยครับ เห็ดแดงกอหนาครับแต่สกอถือกัดไปบักลายนึงครับ ไข่ดอกเป็นแข็งดีครับ คันใดไกลครึ่งตาถือว่าหมานเด้อครับพี่ดอกมันเพราะว่ายัง เห็นเกินห่างแห้งครับ ส่วนนี้ เห็ดผึ่งดำครับ แกงหวานหอมขนาดเลยครับนี่เกตะปุกลุกด้วยครับ เสียที่ที่เกินห่างครับพี่น้อง สร้างที่พอแต่ละดอกไปต่อครับ เห็ดตรงน้ำฝนครับ ดอกงามขนาดนะครับเสียที่ดีดอกเดียวครับ แกงหวานหอมขนาดนะครับบางชุมชนเกินเห็ดเผาครับโอ้ยพี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับ มันยังมาอยู่ดอกเดียวโดดๆนะสิ ปิ่งปนแล้วครับหอมหอมครับ เห็ดผึ่งกระเบาคักครับนี่ แมนนิลีครับ ดอกแรกแห่งมันครับพี่น้องอยู่ในริมฟังหวยเดือนหาครับ มันดุนมึงแล้วครับว่าของสิมันทันใดครับมันนี่ ตามด้วยเห็ดผึ่งเทียนว่าเห็ดผึ่งแน่หน่อยครับ อยู่หมองละดอกครับพี่น้อง เผยแล้วครับ เห็ดผึ่งเทียนครับเผยดอกเดียวบนบ่เมาบ่น้อ เห็ดองนกครับ ก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับ เห็ดกอหน่อยครับ แดงกอหน่อยครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามขนาดเลย อยู่ในริมฟังหวยเดินหาครับอยู่ว่างบากก็ได้ทำนี่แหล้วครับเพื่อนพี่น้องบ้านเฮาสิย้ายไปยอดห้องขะเมยเนาะครับเพื่อนพี่น้อง มันดุนเมืองนะครับอยู่นอดห้องขะเมยที่มีเห็ดยังเกิดพ่อได้เก็บแหน่ ไปต่อครับ พาตัวครับ เห็ดอุ่งนกครับจุ่มแรกแหกหมานครับมันดอกแรกแหกหมานสามดอกเลยครับ นี่ที่ดอกงามๆครับนี่แหละครับแกงหวานขนาดนะครับเห็ดอุ่งนกนี่ ถึงต่อครับห้าสิบเห็ดยังอีกครับ ตามด้วยเห็ดผึ่งดำครับเพื่อนพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยครับเสียที่แต่อยู่ดอกเดียว เบิ่งต่อครับสิพ่ออยู่บ่ เห็ดคอน้อยครับ สามสิบพอแต่ละดอกครับ เห็ดขาวดินดอกตุ้มๆมันเลยครับ หมดลีนก็อยู่น้ำครับ โอ้กัดเจ็บตื้อครับนี่ เห็ดแดงหลังสำครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ ดอกงามขนาดเลย สามไม้เขาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับเพื่อนพี่น้องมาที่ง่ายครับไปในดอนวัดเนาะครับเพื่อนพี่น้องนะคะหมาน ดูน้ำกันครับ เห็ดตรงน้ำฝนครับดอกแรกแหกหมานในดอนวัดครับทั้งหนามีอีกแล้วครับ งามขนาดนี้ครับพอดีเลยครับนี่สิผัดสีแกงสีย่ำสีทอดเดี๋ยวทั้งหนาดอกตูมมันสองดอกครับงามขนาดนี้ครับ ว่ามันสองบ่แมนครับสามหมุนครับ ดีแล้วครับมีแต่ดอกงามๆครับ ตุนครับสิพ่ออีกว่าครับ ซ้ำสิพ่อแต่ละดอกครับพ่อพี่น้อง เห็ด ผึ่งขาวพลาวเสน่ห์ครับพี่น้องวัดแต่สิพ่อพ่อครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆคือกันนะครับ ปาดตัวครับพี่น้อง เอ้ยว่าแต่สิบ่พอครับเอ้ย เห็ดผึ่งเขาใหญ่ครับ เสียที่ได้มีหน่อยครับแกงหวานขนาดเลยครับ เอ้ย เห็ดแดงกอครับ ดอกงามขนาดเลย เห็ดผึ่งดำครับ เอ้ยดอกงามขนาดเลยครับพี่น้อง กำลังพอดีแกงดีแล้วครับสันนี้เสียที่ที่ไม่หน่อยครับ ดอกที่กำลังสำพอดีแกงครับ เอ้ยทั้งหน้ามีสองดอกครับต้นเดียวกันนี่แหละครับ กำลังหยำกรุบกรุบพอดีทีละครับ เสียที่ที่เพิ่นบออกเป็นเงานะครับเพิ่นบอกเป็นเงานิดด้วย เห็ดผึ่งดำครับทั้งขางมีอยู่สองดอกครับ ตัวนี้ก็ดอกงามขนาดนะครับพอดีแกงยำกรุบกรุบหวานขนาดเลยครับ พอแล้วครับดีแล้วครับ อู้สุดยอดเลยครับ ดุนไปเรื่อยๆครับเพราะสิมันทำได้วะนี่ เห็ดผึ่งดำครับ กันนี้กายเครื่องตาไปซื้อว่าหมานเนาะครับพี่น้องวะนี่ทั้งนาพออีกแล้วครับ แม่ไปไกลๆแวบๆอยู่ครับ กำลังพอดีแกงนะครับสำนี้ ยำกรุบกรุบเหนียวนุ่มๆดีขนาดเลยครับ น้ำขางมาพอดอกเริ่มเทิมเลยครับบ้านนี้ สองดอกเลยครับเอ้ย ที่แล้วครับ อันนี้ก็งามขนาดครับ ก็ลังยำกรุบกรุบดีดีแล้วครับสำนี้ ลักษณะของเพิ่นครับพี่น้องที่ล่ะ เกิดขึ้นมาแต่ว่าหากใหม่เพิ่น อันนี้เอาครับกอดไว้อยู่ครับ สุดยอดเลยครับกำลังพอดีแกงนะครับเพิ่น เห็ดผึ่งดำกำลังเหนียวนุ่มๆดีแล้วครับสำ เห็ดผึ่งขาวครับ ว่าแต่สิบพอดอกไงป่ะเนี่ยครับไม่ เห็ดผึ่งแอครับ รอยเห็ดผึ่งขาเลือดครับ เห็ดผึ่งแอครับ เห็ดเผิ่งขอดงครับ แกงหวานหอมขนาดเด้อครับนี่ เห็ดเผิ่งข้าวเจ้าครับ แป๊ดตัวครับ เห็ดเผิ่งขาวครับ ผึ้งขาวพราวเสน่ห์ครับ ถือกัดขาสะคอเกือบเบิดครับ ออกกำลังพอดีแกงครับทำนี้ เห็ดเผิ่งแอครับ ว่าจะสิบ่พอครับย่างกัน ขาล่าบางคางแล้วครับ ครับพ่อพี่น้องเห็นบ่ครับงูอีหยังนี่เขาเอิ้น เบิ่งเด้อสิครับเบิ่งไกลๆครับ สีกลมกลืนแห้งกับใบใหม่ครับ ยาวแห้งครับ ส่งคือเพิ่น หายทั้งหมดนั่น ไปแล้วครับเอิ้นงูหยังครับผู้ใดฮู้แน่ครับนี่ ขึ้นต้นไม้เร็วแห้งขนาดนี้ครับ ไปออดๆเลยครับ ลักษณะของโตคนครับ เห็นนี่บ่ครับ สับดิวๆขึ้นเลยครับ ยาวอาดลาดอยู่ครับ ขนคิงลูกครับ นะ เห็ดผึ้งดำครับ ข้างหน้าพออยู่ครับสองดอกครับหาของกลับแล้วครับพี่น้อง บายล่ะ เอาดอกไก่ก่อนนะครับ ฝนมันเล็งหักหลายพี่น้องเฮ็ดก็เลย ออกห่างครับ ตุ่นไปครับสามสิบหอนรถนี่เฮาสิได้จักดอกครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ มีดอกเดียวโดดๆครับดอกงามๆครับ ดอกแข็งกระทอดอยู่ครับ เห็ดผึ่งตับข่วยครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ่งหวานครับ จักสิฟังความใด เห็ดหลังแหลครับ เพื่อถ่ายคลิปเจ้าน้ำทองสิถ่าย อ้อยให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับ ว่ามันมันนุ่มแล้วครับ เก็บเห็ดกะจนบายคือเก่าแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดแต่เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอดันทองครับขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับ เฮาก็ได้ส่ำนี้แหล้วครับ สี่ส่วนหน้าของกระตาครับพ่อพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับคิดว่าแต่สิบ่ได้ปานนี้ครับ เฮาก็ไปหลายหมายน้ำแน่ล่ะครับมื้อนี้ สามสิพ่อแต่ละดอก อื่นจักสิเขาโซนไหนบ่ทันฮู้อยู่ครับ พ่อพี่น้อง ติดตามเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆนำเด้อครับ ครับ พ่อพี่น้องมักน้ำบ่ครับจอยน้ำท่องเก็บเพชรให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณอีกทีนึงเด้อครับที่เข้ามารับชมจอยน้ำท่องครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาช่องน้อยๆและดูเดียวช่องนี้ มักน้ำบ่ครับพ่อพี่น้องขันมักกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยนนทองนำในเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและดูเดียวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาจะได้ขอให้ได้สมหวังปรารถนาทำเพื่อกันทั่วหน้าอาโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุขูสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ ก่อนเทียบมาครับที่ฝ่าไปเอากอยขึ้นอีกอยู่ครับ ครับพ่อพี่น้องกอยข้าวเหนียวนี่ถ้ามันจืดแล้ว เจริญทองสิเอาอันไฮโดรลิก มาบีบ ให้มันแห้งอีกทอดหนึ่งครับ แล้วก็จังสิเอามาหมักแบบนี้ครับ เอาใส่ใน ถุงแล้วก็เอากระสอบนี่ห่อครับเพื่อเฮ็ดให้กอยเฮานี่มันนุ่มครับ เฮ็ดประมาณ สามถึงสี่ มื้อครับพ่อพี่น้อง คันบ่นุ่มกะ เฮากะหมักต่อไปอีกครับพ่อพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดให้น้ำมันสะเด็ดเด้อครับ มันจังสิเป็นตากินครับ แล้วก็ ที่ซุ่มที่เหนียวนุ่มแล้วนี่ มีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ถามจอดันทองเรื่อยๆครับ นุ่มบ่เด้อครับพ่อพี่น้อง ประกอบอาหารได้แล้วครับ